สวัสดีทุกคนนะครับผม My Meran นะครับวันนี้นะครับผมก็มาเที่ยวปะนาเระแล้วนะครับดูทุกคนที่ทะเลปะนาเระนะครับทุกคน ก็มีหลายคนนะครับที่ ดู ก็ผมกะว่าจะไปดู ที่เขาเรียกว่า ทะเลปะนาเระนะครับว่าจะสวยขนาดไหนก็จะไปถ่าย ถ่ายรูปกับกล้องแคนนอนนะครับทุกคนดูนะครับ ก็ไปกับ รถรถยนต์นะครับรถยนต์ของ เพื่อนผมนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ไปถ่ายรูปเสร็จแล้วก็แบบ ไปดูวิวชมวิวนะครับทุกคนก็แบบไม่รู้ว่าจะสวยขนาดไหนนะครับก็ไปนะครับ ไปทางนู้นดู สวยมากนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมไม่เคยมาที่นี่นะครับ ครั้งแรกน่าจะครั้งแรกแล้ว สวยมากทุกคนดูดู โอ้โห เป็น วันนี้ตากล้องถ่ายรูป แต่ผมถ่ายคลิปดีกว่านะครับทุกคน ครับ แล้วก็แบบไป เก่งเก่ง เห็นกว่ามาได้เนาะฮะ ผมกะว่าจะไปถ่ายถ่ายรูปที่ นี่ไหนนี่หรือนี่วะอันนี้นะครับทุกคนนี่ ครับไปเจอกันที่นี่นะครับไปกัน นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่นี่นะครับทุกคนไปถ่ายรูปนะครับก็ไป ไปกันครับ ไปดูว่าผมรู้สึกว่าครั้งแรกที่ผมมาที่นี่นะครับคือพอดีว่าเพื่อนของผมชวนผมมาเที่ยวปะนาเระก็แบบผมก็อยากไปนะ ที่เออ อยากไปแบบถ่ายคลิปแบบนี้นะครับ ดูมันสวยนะครับทุกคน เป็นครั้งแรกในชีวิตก็ว่าได้นะครับทุกคน โอ้ สดชื่นใจนะครับ ดูนะครับผมจะไปดูนะครับ ดูมันสวยมาก ที่นี่ปะนาเระแล้วนะครับทุกคนดู โอ้โห ก็ในที่สุดก็ ครั้งแรกในชีวิตนะที่ผมมาที่นี่นะครับดูปะนาเระที่นี่ปะนาเระ ครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ผมก็จะไป จะไปเขาเรียกว่าดูดู เขาเรียกว่าอะไรวะ มันเหมือนนี้นะครับทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนี่ทุกคน ห้ามขึ้นอ๋อ ดูทุกคน มันเหมือนมาน้ำทุกคนนะครับก็แบบครั้งแรกในชีวิตนะครับ มาที่นี่นะครับก็แบบสวยดีนะครับ ก็นะครับทุกคน ดูมีตั้งเยอะนะครับที่มาพาผมมาที่นี่นะครับทุกคน ดูนะครับ ก็ไปดูว่าแบบ ที่มันประดิษฐ์มัน สิ่งประดิษฐ์ดูดูดูนี่เป็นกุ้งนะใหญ่มากทุกคนแต่มันเขาบอกว่าห้ามขึ้นแล้วก็ห้าม น่าจะห้ามแตกด้วยนะครับ กลัวมันจะพังหรือเสียนะครับทุกคน ก็ดูนะครับโอ้โหกุ้งกุ้งใหญ่มากทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงดูดูทางนี้นะครับ ดู ใหญ่มากทุกคน ดูโอ้โห นี่ บอกว่าห้ามขึ้นนะครับทุกคน ก็โอ้โหใหญ่มากทุกคน ดู ก็ที่นู้นก็แบบมี เอาไม่รู้ ปั้น เป็น มาน้ำปูแล้วก็กุ้งนะครับทุกคน ก็มาดูข้างหน้านี้ครับทุกคน ก็ผมก็กะว่าจะไป มันรู้สึกว่าสวยมากนะครับครั้งแรกในชีวิตที่ผมมาที่นี่นะครับ ก็แบบว่ามันสวยมากๆทุกคน ดูแต่ตอนนี้ก็แบบ พระอาทิตย์จะ เออเขาเรียกว่า นี่จะเป็นเวลาประมาณ จะ พระอาทิตย์จะลงแล้วนะครับ ดู คนที่กำลังถ่ายรูปดูตอนนี้นะครับดู มีคนเยอะมากดูกี่คนก็ไม่รู้ ลองนับดูนะครับทุกคน ก็มานี้นะครับทุกคน ทุกคน ตอนนี้แบบเจ้าหน้าที่ แบบจะจับผม ดูนะครับเจ้าหน้าที่มาแล้วนะครับแบบไม่รู้ว่า มันเรียกว่าจะเรียกทำไมนะครับทุกคนแบบกลัวนะครับทุกคน ต้องใส่แมสด้วยนะครับทุกคน มันเรียกดูดูทุกคน มัน มีหลายคนนะเจ้าหน้าที่นะครับทุกคน ก็แบบว่าผมรู้สึก ตกใจแบบ ตกใจนะครับทุกคนก็มีเจ้าหน้าที่นะครับทุกคน ครับพี่ ตอนนี้นะครับก็มีดู ก็หลายคนมากนะครับทุกคน หายใจไม่ออกเลยทุกคน ดูตกใจนึกว่าเขาเรียกว่าทำไมเขาเรียกไปทำไมนะแต่ แบบห้ามเข้าคือกลัวว่าแบบ ติดโควิดนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ก็นะครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกระทืบไลค์ กด sub กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูได้รับชมคลิปของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้โชคดีเลยบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบาย